นะครับมันจะวิ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะฝังตัว ครับมันเริ่มฝังตัวแล้วครับมันเริ่มฝังตัวดูตัวอย่างรูของมันครับ แต่ว่าตัวมันผมพยายามวิ่งไล่อยู่ ไล่ไม่ทันมันวิ่งลงน้ำแล้วก็ ฝังตัวลงไปในดินก็เลยหาไม่เจอ ปูลมก็มันก็จะมากินของแบบนี้ครับพวกปลาหมึกพวกปลาอะไรที่ตายเน่าๆแต่แถว ริมทะเลครับ มันก็จะขึ้นมากินของพวกนี้เป็นอาหารของมัน อันนี้ก็เป็นหมึกเขาเรียกเป็นหมึกคางคกหรือว่าหมึกกระดองครับ ไอ้ส่วนที่เป็นกระดองข้างในนี้ก็เวลาหลุดออกมาเขาจะเรียกว่าลิ้นทะเลครับตัวนี้คือลิ้นทะเล จริงๆมันคือกระดองหมึก ถอดเกลือกวิ่งแล้วไล่ไม่ทันก็มันวิ่งลงน้ำระยะมันใกล้เกิน ครับนี่ก็คือรูมัน ครับ กลางวันบางทีมันก็ซ่อนอยู่ในนี้ส่วนมากมันจะออกมาหากินในกลางคืนนะปูลมนี่ก็รูมันถ้าเราขุดเข้าไปก็จะมีตัวมันอยู่ในนี้ คือรูก็จะมีหลายขนาดแล้วแต่ขนาดตัวของปู ถ้าตัวเล็กก็จะรูเล็กอันนี้ก็รูค่อนข้างใหญ่ๆ ครับนี่รูมันรูนี้ก็น่าจะใหญ่กว่ารูเมื่อกี้ นี่ก็จะมีรอย ที่มันขุดออกมา ไอ้รอยมันขุดออกมาแล้วก็จะมีรอยเท้ามันนะนี่รอยนิ้วปูครับ รอยนิ้วปูมันเป็นทางก็มันขุดดินขึ้นมาขุดทรายขึ้นมา แล้วก็ตัวมันก็จะอยู่ในรูนี่ครับ ถ้าเราขุดลงไปเอาเสียมขุดไปก็จะเจอตัวมัน แต่ผมจะไม่ขุดครับ นั้นสำหรับรูใหญ่ๆ เรามาดูรูเล็กๆกันบ้าง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นรู เล็กๆประมาณ ใหญ่กว่านิ้วชี้นิดนึงครับนี่ก็ดินทรายที่ว่ามันขุดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นรูประมาณเท่าหัวแม่โป้ง รูนี้ครับ บางรูมันก็จะไม่มี นี่ก็รูเล็กๆนะครับก็มันไม่ได้มีทุกตัว แล้วก็นี้ก็คือรูเล็กขึ้นไปอีก รูเล็กสำหรับ เล็กมากเลยครับรูไหนรูอยู่ไหนครับ นี่รูอยู่ตรงนี้ครับ นี่สำหรับตัวเล็กๆที่เพิ่งหัดขุดรู ก็จะอยู่รูแบบนี้ ไม่ลึกดูตรงนี้ไม่ลึก เดี๋ยวผมจะหาตัวปูแล้วก็จับมาให้ดูว่าตัวมัน แบบไหนเขาเรียกปูลม ปูทะเลที่อยู่บนฝั่งนี่เขาเรียกปูลมถ้าอยู่ในน้ำก็มีชื่อของมันหลายๆแบบ หลายๆชื่อ ส่วนพวกที่อยู่บนฝั่งเจาะรูอยู่ริมน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าปูลม นะครับตัวมันจะออกขาวๆครับเดี๋ยวผมจะหาให้ดูสักตัว ครับตอนนี้ก็จับมาได้แล้วครับหนึ่งตัว ตัวนี้ก็จะเป็นขนาด กลางครับไม่ใหญ่ เขาเรียกว่าปูลมหรือว่า ปูทะเลปูประเภทนี้ เขาจะไม่กินกันครับปูนี้ ไม่รู้ที่เขาไม่กินเพราะอะไรมันไม่มีเนื้อหรือว่ามัน เป็นแบบไหนครับเอาไว้เพื่อนๆที่ว่าไม่เคยเห็นปู ภาคอีสานภาคกลางไม่เคยเห็นปูทะเลประเภทนี้ก็ได้ดูกันจ่าๆครับนี่คือลักษณะของมัน ครับ เมื่อกี้มันก็อยู่มันก็ขึ้นมาจากริมน้ำบริเวณนั้นเมื่อกี้ ผมก็เลยย่องย่องย่องวิ่งเข้าไปไล่ มันก็วิ่งลงน้ำแต่ก็เห็นตอนที่มัน ฝังตัวอยู่ก็เลย จับขึ้นมาครับก็ไม่ทันได้เปิดกล้องครับ ถ้าเปิดกล้องอยู่มันหาไม่เจอ ก็มาให้เพื่อนๆดูตัวเป็นๆของมันครับ มันก็จะมี ข้างละ4 นิ้วกับ1ก้าม รวมเป็น5 2ข้างก็10 10รวมทั้งก้าม นี่ก็คือตัวขนาดกลางๆครับ คือถ้าผมปล่อยนี่มันจะวิ่งลงในน้ำทะเล นะครับหรือว่าก็วิ่งลงรูสองอย่าง นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยที่ ใกล้ๆน้ำดีกว่านะครับปล่อยที่ใกล้ๆน้ำแล้วก็มัน ก็จะวิ่งลงในน้ำ นะครับวิ่งลงในน้ำ แต่ผมก็จะจับขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะปล่อยมันจะวิ่งในน้ำ นะครับมันจะวิ่งไปแล้วครับ เดี๋ยวมันจะฝังตัว ครับมันเริ่มฝังตัวแล้วครับมันเริ่มฝังตัวแล้วครับนะครับมันเริ่มฝังตัวแล้วครับ มันเริ่มฝังตัวแล้วครับ นะครับมันก็ฝังตัวอยู่อย่างนี้ผมก็จับขึ้นมาใหม่ครับพอรู้แล้ว นะครับ นี่แหละมันวิ่งมาแล้วก็มันฝังตัวแบบนี้เราก็เลยหามันไม่เจอนะครับไหม โอเคครับนี่ก็คือ ได้ตัวมันกลับมาแล้วคือตัวเดิมมันแต่กลับมาเป็นเวอร์ชันใหม่ นะครับก็สำหรับ ใครที่ไม่เคยเห็นปูเขาเรียกว่าปูลมนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปล่อยที่ใกล้รูนะครับมันก็จะวิ่งลงรู รูนี้มันก็ลงได้ครับแต่ว่ารูมันรู้สึกว่ามันจะตัน ก็หารูสวยๆให้มันหนีแล้วก็ ถ่ายเพื่อนๆดูว่ามันจะลงไปอยู่แบบไหน ก็รูนี้ดีกว่า โอเคครับรูนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยมันวิ่งเข้ารูแน่นอนเลยครับตรงนี้ ให้ดูครับ ครับมันไม่เข้ารู สงสัยไม่ใช่รูมัน ครับ มันไม่เข้ารูครับตัวนี้ มันจะลงน้ำก็ให้มันอยู่ในน้ำไปเลยครับ ก็ไม่ไปหยอกมันนะครับ โอเคนะครับ ก็ให้มันซ่อนอยู่ในน้ำครับเพื่อรักษาธรรมชาติ ไม่อยากทำลายสัตว์ครับ โอเคครับก็เราวันนี้ได้รู้จัก คลิปนี้เราได้รู้จักปูลมไปแล้วครับเขาเรียกว่าปูลม ครับปูลมเขาจะไม่กินกันแต่ว่าคนแถวอื่นไม่รู้จะกินไหม แต่คนแถวภาคใต้เขาจะไม่กินกันครับสำหรับปูลมนะครับ ก็ใครๆมาเที่ยวชายทะเลก็ รู้เลยว่านี่คือปูลม มันจะวิ่งลงน้ำก็วิ่งลงรูสองอย่างแต่หลักๆก็มันจะอยู่ในรู นะครับมันจะอยู่ในรูมันลากปลาเดี๋ยวไปรู แต่ตัวนี้พอปล่อยแล้วมันวิ่งลงน้ำไม่รู้เพราะอะไร อาจจะไม่อยากเข้ารูหรือว่ามาอาจจะไม่ใช่รูของมัน นะครับก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ